เฮ้ย ไอ้สมพงษ์ ทำแบบนั้นทำไมวะ นั่นอะ ดูดิ ทำไมวะเพื่อน กูพอดีฉันแค่อยากมาดูวิวกับนายอะ แต่ว่านายอยากดูที่นี่แต่เขาปิดไง เขาที่เลยฉันฆ่ามันทิ้งซะเลยอะ มันทำไม่ได้ มันผิดกฎหมาย และไอ้ที่เอ็งถืออยู่มันคืออะไร เออว่ะ ไม่ นายให้ฉันเอาไอ้นี่มา ไอ้ ฉันบอกตอนไหนวะ ฉันไม่เคยเห็นเลยว่าฉันจะบอกตอนไหนเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าฉันบอกนายตอนไหนน่ะ แต่นายชมวิวให้เสร็จก่อน ก่อนที่เราติดคุกกันนะ เออ นายก็รู้อยู่นี่ว่าเราติดคุกแล้วนายจะฆ่าทำไม ก็คือวิธีเดียวนี่หว่า เราแอบขึ้นมาก็ได้ เฮ้ย ไอ้เพื่อน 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 เข้าใจไอ้ไหม เอ้ย วิว ฉ่ำก่อนเถอะ เดี๋ยวติดคุกจะได้ไม่ได้ดูอีกนะ โอเคก็ได้ เฮ้ย ไอ้สมพงษ์ระเบิด ไอ้สมพงษ์ ไอ้สมพงษ์ ไอ้สมพงษ์ไม่นะ ไม่นะ ไอ้สมพงษ์ ไอ้สมพงษ์ ไม่ สมพงษ์ อ้า ไม่นะสมพงษ์ นายตายแล้ว ใครก็มา อาจจะมาฆ่าเพื่อนฉัน ฉันเองไงล่ะ เฮ้ย แกเป็นใครน่ะ ฉันคือนายตำรวจ โอโบโจอังกิลิงลิง อะไรของเอ็งวะเนี่ย ชื่ออะไร พ่อแม่แกตั้งยังไงวะ เอ้ย อย่าไปสนใจชื่อนะ แต่จริงๆ นะ ฉันคือคนที่ทำเพื่อนนายไงล่ะ โอ้ย จะทำเลยเนี่ย หน้าดูแกเหมือนทำแล้ว หน้าแกดูปัญญาอ่อนเกินไป เอ้ย ดาวอะปัญญาอ่อนนี่ จะเอาปืนยิงตูดแกให้เป็นรูไปเลย เป็นชีสน่ะ โอ้ นายจะเข้ามาอีก ฉันมีโมโลทอฟสี่อันเว้ย เออ โมโลทอฟอะ สู้ปืนไม่ได้หรอก
How are you?
เฮ้ย เข้ามา เอ้ย จะหลบ หลบซ้าย หลบขวา หลบซิกแซก หลบ หลบเลย หลบ เอาจึ๊บ โดนโมโลทอฟของอายไหมน้อง กระโดด ว้า ไม่โดน ไอ้เจ้า Skibidi Toilet เอา Creeper ฮึ อุ้ย ไม่โดนด้วย แกถอยไปไหนได้ ทำไมเอ็งอยู่ท่านั้นวะ ฉันอยู่ท่าอัลติเมทเลยนะ เออ นี่เผาเลย บูชาเลย กูบูชาเลย เอาไปไป ไม่โดน โดน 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 เฮ้อ เดินไปซิ นี่ฉันจะเอาแกไปย่างปิ้งย่าง เอาตายเลย เรียบร้อย เอ้ย ขอปืนแล้วกันนะ ให้ปุ่มแล้วตาย โอ้โห ตัวไม่เกมผม หอมมากเลยจริงๆ ว้าว หอมมากเลย จะไปดูสมพงษ์กันกว่า เธอลงไปเลยอะ โอ้โห สมพงษ์เลยเป็นขี้เลย ยิ่งกว่าขี้ซ้ำ โหดสิ อัปเดตเลือดมามันโหดกว่าเดิมอีก คลิปติดเหลืองอย่างแน่นอน โอ้โห ดูนี่สิ สมพงษ์ตายอย่างเขียดเลยอะ แต่ที่นี่ก็ไม่มีโรงพยาบาลด้วย เออ เดี๋ยวสภาพนี้ไม่ต้องใช้โรงพยาบาลหรอก เข้าห้อยสัปเหร่อเลยดีกว่า สภาพนี้ เพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ไหม ได้ยินอ้ายบ่ ไอ้สมพงษ์ ได้ยินผมไหม ไอ้สมพงษ์ ตายเหรอ ตายแล้วเหรอเพื่อน โอ้โห น่าจะตายแล้วแหละ ฉันปัญญาอ่อนไปเอง โอ้โห ดูสิ ตัวขาดสามท่อนขนาดนี้ ไม่ตายก็บ้าแล้ว ไหน นี่ไงมือมัน โอ้ มานี่ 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 เอา Skibidi Toilet เดี๋ยวฉันไปเอาเพื่อนนาย เอาคนที่ทำนายมาให้แกดูนะ นี่ไงเพื่อน คนที่ทำนายน่ะ ฉันแก้แค้นให้แล้วนะ ดูสิ ไหม้เกรียมหอมกรุ่นจากเตากันเลยทีเดียว อือฮึ เห็นไหม นี่ แต่ว่ามันไหม้อยู่แล้วดิ มันกัดเซาะไอ้เจ้าพวกผิวหนังอะไรมันจนเหลือแต่ตัวมาแล้ว ไม่รู้มันไฟมันแรงจังก็ไม่รู้ โคตรแรงเลยแหละเพื่อน เอาไปนะ ถูๆ ไถๆ เช็ดเลือดเลย เช็ดเลือด นี่เช็ดเลือด เช็ดเลือดของเพื่อนฉันซะ ตราบาปของแก ไป โอ้โห โอ้โห มีเสียงน้ำซะด้วย สลามอะลัยกุม สลามอะลัยกุม